สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่วาพากินพาเที่ยว พากินยำวุ้นเส้นรวมมิตรจ้ะทุกคน ไม่ได้กินหลายวันแล้ว แล้วก็วันนี้มีผักลวกนะคะ ทุกคน ผักกวางตุ้งต้นเล็กๆอ่อนดีมากจ้ะเพื่อนน้องทิพย์ให้มา แล้วก็อันนี้ผักกาดขาวแม่วาซื้อมาลวกจ้ะ ส่วนมากช่วงนี้คุณหมอให้กินผักลวกจ้ะทุกคนแม่วาก็เป็นโรคไตเนาะกินอะไรก็ระวังระวังหน่อย ก็ถ้าผักเนี่ยก็ต้องให้ลวก แล้วกินผักกาดขาวดีที่สุดถ้าเป็นสำหรับโรคไตจ้ะ ถ้าเป็นผักเขียวๆถ้าจะกินนะคะ ทุกคนก็ให้ลวกก่อนจ้ะ ลวกได้สองน้ำยิ่งดีทุกคน แต่ว่าไม่มาลวกน้ำเดียว มาจ้ะ ก็ไม่ได้กินจัดรสจัดมากนะคะทุกคนไม่ได้เผ็ดมากจ้ะ กินแบบพอให้หายอยากจ้ะทุกคนไม่เผ็ดมาก มาจ้ะทุกคนเป็นโรคไตแล้วก็กินอะไรก็ระวังจ้ะทุกคน มาจ้า อร่อยจ้ะทุกคน เห็ดหูหนูขาวจ้ะ กุ้งจ้ะ ใส่กุ้งใส่หมูยอแล้วก็ ขาไก่ เห็ดหูหนูขาวแล้วก็ ไส้กรอกจ้ะทุกคน แต่ว่าพวกนี้กินเยอะๆก็ไม่ได้นะสำหรับโรคไตทุกคน ของที่พวกเนี้ยที่ดัดแปลงเนี่ย กินเยอะไม่ได้ มาจ้ะทุกคนแซ่บๆ กาดขาวจ้ะ หวานหวานจ้ะพี่น้องจ้ะผักกวางตุ้ง หรือว่าผักกระจ้อนนะจ้ะ ผักกระจ้อนบ้านเฮานั่นแหละแต่ว่าต้นอ่อนๆจ้ะพี่น้อง บ่ทันเป็นดอก ยำวุ้นเส้นแม่วาซื้อมาจ้ะทุกคน50 บาท ในหมู่บ้านนี่จ้ะ50 บาทได้หลายอยู่จ้ะ ปกติมันขาย ถุงละ40 บาทแม่วาสั่งพิเศษจ้ะ เอาพิเศษก็50 บาท <laughs> เดี๋ยวนี้แม่วาก็กินได้บ่ค่อยหลายจ้ะทุกคนจ้ะ เพราะว่าเป็นไตเนาะกินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บบ่ค่อยได้หลายจ้ะทุกคน น้ำหนักแม่วาก็เมื่อก่อนเนี่ย76จ้ะเดี๋ยวนี้ลดเหลือมา เหลือ62จ้ะทุกคนน้ำหนักลดไป10กว่ากิโลจ้ะ เสื้อผ้าหลวมไปเบิดเลย <laughs> กินได้น้อยจ้ะทุกคน กินแต่ยาปากก็จืดไปหมดจ้ะทุกคนจืด บางครั้งก็ไม่ค่อยหิวข้าวทุกคนบางทีนั่งกินลวกผักจิ้มน้ำพริกหรือลวกผักกินเฉยๆบางทีไม่กินข้าว ไม่ค่อยหิวข้าว บางทีพวกเนื้อพวกเนื้อสัตว์นี่ไม่ค่อยอยากกินเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้รู้สึกเห็นแล้วจะเหม็นๆนิดหน่อยอ่ะ มีโรคภัยไข้เจ็บกินอะไรก็ไม่ กินอะไรก็ลำบากทุกคนไม่ค่อยอร่อย แต่ว่าวันนี้กินยำอร่อยอยู่จ้ะ วันๆต้องนึกนะว่า เราอยากกินอะไร มันถึงจะกินลงทุกคน ถ้าอันไหนไม่อยากกินก็คือไม่อยากจะกินนะคือไม่อยากจะกินไม่ลงเลยค่ะทุกคน มาจ้ะ กินอะไรก็อย่ากินจัดมากนะทุกคนอย่ากินรสจัดมากนะแม่วาว่าไม่กินรสจัดนะแม่วาก็ยัง เป็นไตนะทุกคนไม่ได้จัดมากเลยนะ มันก็หรือว่าอาจจะกินเพราะเป็นยาอีกเพราะว่าเรากินยาความดันด้วยทุกคนเลยกลายมาเป็นไต แม่วาว่า สั่งปกติน่าจะพอดีอันนี้ สั่งพิเศษ กินจะไม่หมด เพราะว่าแม่วากินผักเยอะทุกคน ลวกผักเยอะมาก อันนี้ก็มีกะหล่ำเหมือนกันจ้ะ เหลือกะหล่ำนิดเดียวจ้ะทุกคนกินให้หมดก่อนเสียดายเสียดายของ <laughs> สามีแม่วาก็กินข้าวอยู่หลังบ้าน หิวข้าวแล้ว <laughs> ตอนนี้5:30แล้ว แม่วาก็เพิ่งกินข้าวมื้อเดียวทุกคน ไม่ได้กินข้าวด้วยกินยำ กินยำ เมื่อเช้ากินอันนี้ไป กินข้าวโพด กินข้าวโพดไปสองฝักแทนข้าว <laughs> ไม่ค่อยหิวข้าว แม่วาช่วงนี้คือชอบไปไหว้พระแล้วก็ เอาหรือไปเที่ยวที่ต่างๆสวนสาธารณะต่างๆแต่ทุกคนมา ให้ทุกคนดูเพราะว่าผมก็กิน ไม่ได้เยอะเหมือนเดิมนะคะทุกคน ของที่ชอบชอบกินมากๆก็ไม่ได้นะพวกส้มตำ พวก ตำแตงหลายอย่างจ้ะแต่กินอยู่ค่ะทุกคนนานๆทีกินแต่ไม่ได้กินบ่อยจ้ะ เพราะว่าหมอให้งดๆจ้ะให้กินน้อยๆจริงๆไม่ให้กินเลยแหละแต่แม่วาก็อดไม่ได้ทุกคน ต้องกิน <laughs> ไม่ไหวอ่ะ ก็เลยว่าเออ กินบ้างนิดหน่อยจ้ะทุกคน เดี๋ยวกินจะกินผักเล่นต่อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะทุกคนจ้า ขอบคุณ ทุกท่านจ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่วาเด้อเป็นกำลังใจจ้ะทุกคนจ้า ก็ระวังสุขภาพด้วยนะคะทุกคนไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไรเลยดีที่สุดจ้ะทุกคนเป็นมาก็ลำบากมากเลย ไปเลยจ้าขอบคุณจ้า